เอาฉีกให้น้องตัดดู เฮ้ย อะไรอ่ะ เอาเนยตามไม่อยากได้อันนี้เหรอ โห ใหญ่เลยนะเนี่ย
เนี่ยทำไอศครีมได้
ใช่เหรอ
หนูก็มีไอศครีม
แล้วหนูชอบไหม
ชอบ
บอกก่อนขอบคุณย่าก่อน
ขอบคุณค่ะย่า
อันนี้อะไรเนี่ยครับสั่งอะไรมา อันนี้พ่อซื้อให้นะมึงชอบบอกพ่อไม่ซื้ออะไรให้
คนนี้แท้ของคน
ไฟหลอดไฟเปล่า
เอ้ย ไป มาใหญ่แต่กล่อง
<laughs> กล่องไม่ ดูดิ
อุ้ยเป็นบาส
เฮ้ยมีกล่องเล็ก
ทำไมมันมีหลายกล่องแกกล่อง
เอ้ยไปเอานี้ก่อนนะ
กล่องสุ่มไหมเนี่ย
เนาะอะไรกันไม่เอาของนี้ก่อนใหญ่
อุ้ย
ดูดิ โอ้ น้ำหนักเท่าของจริงไหมระวังโดนน้อง
แป้นใหญ่มากตอนระวังโดนนะลูก
นี่
หนูจะเข้าไป
เท่าของจริงไหม
เข้า
ความกว้างความอะไร
นี่ของจริงนี่ใหญ่แบบนี้เลยเหรอ
ใช่ฮะ
ร้อยเองก็ได้
พ่อเดี๋ยวหนูจะเอ๋
ร้อยเป็น
เดี๋ยวหนูจะ
ร้อยเป็นด้วยเหรอ ดูดิอีกอันหนึ่งมีอะไร
เอาขยะ
เนี่ย
เนี่ยนี่อะไรตะข่ายแกะมาดูดิ
อ๋อตะไคร่
อ้าวไม่ใช่อันนั้นเหรอตะข่ายน่ะ
อ๋อ
ตะข่ายแกะมา โหมีอะไรบ้างเนี่ยตะข่ายแกะมาดูดิ
โอ้โห
โหเดี๋ยวร้อยให้ดูได้ไหม
ร้อยเลยได้ไหม
โอเค <laughs> นี่ครับก็ นี่
เออ
ได้ห่วงกับแป้นบาสมาไหนร้อยเป็นไหมเนี่ย อ่ะ แค่นี้เหรอ
ใช่
ไหนก็เข้าไปอย่างเงี้ย
เข้าไปได้เป็นบ้าน
อ่ะ อันนั้นก็เล่นกล่องไป <laughs> ตัดอยู่ไหนเนี่ย
ทำไมทับถึงร้อย เฮ้ยมันห่วงใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้ย
เราลูกบาสมาดิ
เอาลูกบาสมาดูดิว่ามันพอดีไหมลองเอาใส่เอาวางดิ นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยววันว่างๆจะไปติดนะครับดีใจไหม ดีใจเปล่านี่แล้วมีบาสนี่อีก บาส3x3นะครับเนื่องจากแข่งบ่อยนะครับก็เลย ซื้อมาให้ เนี่ยดูดิได้ตั้งหลายอย่างเนี่ย โอเค